ช่วงสุดท้ายของเขย่าจอวันนี้กับย้อนวันวานกับเดย์ฟรีแมนนะฮะเป็นการย้อนวันวานไปถึงนิตยสารเล่มนี้
เพราะว่า
ดิฉัน
รู้สึกเล่มนี้เขาจะฉลอง
เดียน
ครบรอบ 25 ปีของหนังสือฉบับนี้นะ
เด็กไปฮะ
ทำไมอ่ะ
ตกไป10 ปี35 ปีแล้วครับ
35 ปี โอ้โหเรียกว่าอยู่ยืนยงคงทนนะเพราะว่าในยุคเดียวกันเนี่ยที่ดิฉันเห็นหัวหนังสืออย่างนี้เพราะแต่ก่อนอย่างที่บอกอะ
โอ้ ครับ อืม ฮะ
ที่เก่ากว่านี้ก็คือจะเป็นพวกขวัญเรือนสกุลไทยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็คือรุ่นนั้นไปแล้ว
ก็คืออันนี้จะเป็นแมสมากก็คือตามบ้านทั่วๆไป
ครับ อืมครับ
สำหรับคนที่อ่านหนังสือ
อืม
นิตยสารแต่ถ้าเป็นปกดิฉันเนี่ยมันก็จะเริ่มที่จะมีแบบเหมือนกับ
ครับ ครับ
อีกไม่ใช่ว่าระดับจะใช้คำว่าระดับหนึ่งก็คืออีกกลุ่มหนึ่ง
อืม ครับ
จะเป็นเพราะดิฉันเนี่ยถ้าเราเปรียบกับเปรี้ยวแพรวพวกนี้จะเป็นสาวรุ่น
อืม อ๋อ
วัยรุ่นที่ยังแบบเปรี้ยวจี๊ดจ๊าดแต่ดิฉันเนี่ย
อ่า
เป็นสาวเท่เป็นสาวทำงานเป็นสาวที่มีภูมิแล้วอะ
ครับ
ทรงภูมิอะในรูปแบบที่ความรู้สึกนะ
อืม คือ อันนี้คือ character ของหนังสือเขาจะบอกเลยว่าจะเป็นแบบเหมือน
ถูกต้อง
working woman อย่างเงี้ยฮะ
ถูกต้องไม่ใช่ผู้หญิงที่วัยใสอยู่
อืม
ไม่ใช่ผู้หญิงที่แบบว่าปราดเปรียวอะไรอย่างเงี้ยแต่เป็นผู้หญิงที่
ครับ
ไม่ใช่ว่าผู้หญิงแก่นะแต่เป็นผู้หญิงที่แบบว่า
อืม
มีวัยวุฒิ
ครับ
แล้วก็ ทันสมัยด้วยแล้วก็
อืม
มีหน้ามีตาในสังคมด้วย
ถ้าเป็น
นี่คือดิฉันถ้าเราเปรียบเทียบหนังสือฉบับนี้
ผู้หญิงเนี่ยจะเป็นผู้หญิงอายุสักเท่าไหร่ฮะดิฉัน
ดิฉันก็น่าจะ20กว่าอัพขึ้นไปอ่ะ
อืม
จนถึงสัก ขึ้นไปจนถึง50ได้เลยนะ
character ก็เป็นอย่างที่พี่เดย์บอก
จะเป็นประมาณนั้นก็คือแต่50ก็คือ50ที่ยังสวยแบบดิฉัน
อืม อืม ครับอืมอ๋อ
<laughs> อย่าคิดทำไมคิดนานนะ
อึ้งไปตรงนี้ <laughs> อึ้งไปตรงนี้เปลี่ยนเรื่องดีกว่านะฮะไปฟังประวัติของดิฉันกันนิดนึงก่อนนะฮะก็เริ่มต้นตั้งแต่ปีพุทธศักราช
ฮะ ค่ะ
2519 นะครับตอนนั้นพี่เดย์ก็เป็นสาวแล้วนะฮะก็ <laughs> ได้รับอิทธิพลรูปแบบเขาบอกว่าวิธีการทำหนังสือเนี่ยมาจากต่างประเทศเป็นแบบนิตยสารอเมริกัน
เพราะแต่ก่อนเนี่ยถ้าจำไม่ผิดนะมันจะมีคล้ายๆกันเนี่ยจะมี DR
ครับ ซึ่งไปไหนก็ไม่รู้
New City อะไรสักอย่างหนึ่งประมาณเนี้ยลักษณะใกล้เคียงกันเนี่ยแล้วก็
อืม ครับ
ล้มหายตายจากไปหมดแล้วก็ยังเห็นดิฉันอยู่
อืม ครับ
อาจจะเปลี่ยนรูปแบบฟอนต์ตัวหนังสือไปบ้างแต่ก็ไม่ได้ว่าทิ้งรูปแบบเดิมไปเลยแต่ก็
ครับผม ครับ อืม ครับ
พัฒนานี่ไงถึงอยู่ได้พัฒนาให้ทันสมัยตามเหตุการณ์ไปเรื่อยๆ
อืม ครับ เขาบอกว่าส่วนที่โดดเด่นของนิตยสารดิฉันทำให้ดิฉันอยู่ได้นี่ก็คือโฆษณาที่สร้างสรรค์โฆษณาให้กับลูกค้าอย่างประณีตสวยงามแล้วก็แทรกอยู่ในส่วนสำคัญสำคัญ
อ๋อสมัยก่อนต้องคิดโฆษณาให้ด้วยใช่ไหม
ใช่นะฮะ
เพราะว่าเขาค่อนข้างที่จะหนังสือประเภทนี้เราไปเปิดดูได้อะจะไม่มีหรอกหนังสือดีๆเขาจะไม่มีประเภทแบบว่า
ครับ อืม
ลดความอ้วน ลบรอยสักปานแดงปานดำหรืออะไรประเภทแบบ
อ่า โหลดคลิปโหลด
พวกคลิปโหลดไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่น
<laughs> อ่า
ไม่ค่อยมี
ครับ
สินค้าแต่ละอย่างก็จะเป็นแบรนด์ที่มีคุณภาพแล้วเขาค่อนข้างที่จะคัด
อืม ครับ
โฆษณาที่จะมาลงไม่ใช่ว่าแบบอุ้ยอยากได้ตังค์อะไรก็ได้มาลงของปงของปลอม
อืม อืม
หอยกระป๋องอะไรก็มาลงไม่มี
ไม่ได้อ่า
แต่จะมีประเภทแบบว่าสินค้าที่คุณภาพดีหรือว่าเป็นสินค้าที่
อืม
เป็นที่นิยมแล้วคุณภาพคือเน้นเรื่องคุณภาพแล้วก็เน้นเรื่องภาพลักษณ์ของสินค้านะ
ครับ อืม ครับ อืมแล้วไส้ในข้างในมันมีอะไรบ้างครับพี่เด
อุ้ยหลากหลายเลยทั้งความรู้ทั้ง
อืม
แฟชั่นก็ไม่ได้เป็นแฟชั่นหน่อมแนมอ่ะเป็นแฟชั่นห้องเสื้อระดับ
ครับ
โอ๊ตกูตู
อืม
ห้องเสื้อระดับแบบ สาวทำงานใส่อะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืมพวกไหนพวกชื่อของห้องเสื้อ
โอ้โห จะบอกสมัยก่อนที่จะเห็นประจำก็ไข่บูติกอย่างเงี้ย
ระพี <laughs> อ๋อไข่อย่างเงี้ยนะ
คือแบรนด์ชั้นนำต่างๆนั่นแหละที่จะเห็นหรืออาจจะเป็นถ้าเสื้อผ้าชายแอโร่อะไรประมาณอย่างเงี้ยหรือว่าจะเป็นแบบ
ครับ อืม ครับ อืม
พวกที่เรา
ครับ
มาตรฐานอะ
อืม
สินค้ามาตรฐานอะ
ครับแล้วก็พวกแบบว่า นิยายแบบในขวัญเดินลนาอะไรอย่างนี้มีไหมฮะ
นี่
อืม
ถ้าก็อยู่ในระดับเดียวกับคิดว่าในระดับเดียวกับลลนาเพียงแต่ลลนานี่จะดูแบบว่า เซอร์
อ่า
แต่นี่ก็จะเป็นแบบชุดก็จะเป็นยูนิฟอร์ม
อ่า
เป็นแบบว่ามีมาดหน่อย
ผู้หญิงใส่สูทเท่ๆ
แต่ถ้าลลนาเนี่ยก็จะลักษณะเดียวกันเพราะฉะนั้นคุณภาพของนวนิยายหรืออะไรก็จะเป็นนักเขียนที่มีคุณภาพ
ครับ อืม ครับ อืม
แล้วก็เรื่องราวก็จะมีหลากหลาย
ครับ
แล้วก็ข้างในก็จะมีอะไรที่เขาเรียกว่าปฏิณกะต่างๆอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีความ
อื ม
มีบทความมีอะไรต่ออะไรมีข้อความคิดเห็นหรือว่านักเขียนรับเชิญ
ครับ อืม
ในเรื่องต่างๆมีซุบซิบ
ครับ อืมครับ
กอสซิบอะไรอย่างเงี้ย
ในระหว่างที่เราพูดไปนี้ก็ย้อนให้คุณผู้ชมได้ดูปกเก่าๆของดิฉันไปด้วยนะฮะ
บางคนอาจจะเอ๊ะใครเหมือนคุ้นๆหน้านะ
อ่า
บางทีก็มี โผล่แพรมๆมาแล้วก็อาจจะคาดไม่ถึงนะ
อ่า
ก็สวยๆเดี๋ยวเราจะกลับไปดูย้อนกลับไปดูอีกทีว่ามีใครบ้างที่ผ่านปกดิฉันมาบ้าง
ครับ อ่า เอาคนแรกนะคนแรกเลยไหม
คนแรกเลยเหรอคะ
ครับนะฮะอ่ะเดี๋ยวมาคนนี้กันก่อนเลยนะฮะคุณสินใจหงไทยนะครับ ดิฉันฉบับปี 2525 ครับ
โอ้ยช่วงนั้นเขากำลังเข้าวงการใหม่ๆหรือเปล่า
นี่คือคุณสินใจหงไทย
ช่วงนั้นเขาจะมีภาพยนตร์เรื่องไม่สิ้นไร้ไฟสวาทมีเรื่องอะไรต่ออะไรมีนวลชวีมีอะไรไม่รู้นะในยุคแรกๆปี
อ๋อครับ อืม ครับ
2000 ช่วงฉลองกรุงเทพเนี่ยฮะ
2525ครับ
ตอนนั้นรู้สึกคุณสินใจเป็นนางเป็นพรีเซนเตอร์ไดมารูด้วยอะถ้าจำไม่ผิดนะ
อืม อืม ครับ อืมครับเสื้อนี้โดยห้องเสื้อ POP Park OP Park
โอพีพาร์ครู้สึกจะเป็นรู้สึกก็จะเป็นไฮโซแล้วก็เป็นนางแบบด้วยอ่ะถ้าจำไม่ผิดนะ
ครับ อ๋อเหรอฮะหมายถึงเจ้าของห้องเสื้อเนี่ยฮะ
เป็นเจ้าของห้องเสื้อนี้ก็จะเป็นเสื้อนี่แหละจะเป็นประเภทแบบว่าไฮๆหน่อยอ่ะ
อ๋อ อ่า ครับ
เสื้อผ้าก็คือ
อืม
คือมีแบรนด์อะแต่สมัยก่อน
อ่า
OP Park นี่ก็คือเรียกว่า ดังแหละ
อ่าต้องเป็นคนมีตังค์อย่างนี้ป่ะฮะ
ต้องมีสตางค์
อ๋อครับอันนี้ก็เหมือนแบบเราไม่ค่อยได้เห็นแบบภาพความแบบใสๆความแบบความใหม่ของ
ยังมีเนื้อมีหนังกว่าตอนนี้นะ
คุณสินใจ อ่ายังเป็นแบบว่า
แล้วคุณสินใจตอนนั้นยังดูมีเนื้อกว่าตอนนี้แต่ก็สวยนะคุณนกเขาสวยสวยสวยมากเขาไปประกวดรู้สึกจะไป
ครับ อ่า ครับสวยสวย ครับ
ประกวดนางงาม international อะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละตอนนั้นนะคุณสินใจหงไทยนี่แหละ
อ๋อเหรอฮะ อืม ครับอ่ะปกที่สองครับคุณตัวสรัญยู
โอ้โหพี่ตัวเราแต่ก่อนหล่อมาก
อ่า ครับ
เรียกว่า
อืม
เขาเรียกว่าดาวจุฬาหรือเปล่า
เป็นพระเอก ต้น
ตอนนั้นน่ะ
อ๋อใช่ใช่พี่ตัวเป็นดาวจุฬา
ใช่ไหมเป็นคณะอะไรที่เล่นละคร
ถาปัดถาปัดฮะอ่า
เป็นละครสถาปัตย์ที่โด่งดังอะไรอย่างเงี้ยเรียกว่ามีผลงานมาเยอะแยะมากมาย
ครับ อืม ครับอืมนะฮะก็เป็นพระเอกถาปัดมาแล้วก็ ถ่ายแบบคู่กับคุณเสาวรสวานิชอังกูลนะครับแล้วก็คุณชินวัตรลำพัก
ก็รู้สึกคุ้นๆนะก็เหมือนกับแบบว่าสมัยก่อนก็เรียกว่าแบบเหมือนกับสาวสังคมสาวไฮโซนั่นแหละ
อ๋อครับผมนะฮะแล้วก็เสื้อจากมะฮอกกานีแล้วก็ไข่บุติ
เห็นไหม
อืม
ผู้หญิงเนี่ยไข่บูติกชัวร์
ครับ
ผู้ชายน่าจะเป็นมะฮอกกานี
อืมนี่คือพี่ตัวเหรอฮะสีม่วงนี่พี่ตัวเหรอฮะ
หล่อมากสมัยก่อนนะ
โอ้
สมัยนี้ก็ยังเท่อยู่แต่สมัยก่อนคือแบบแหมหนุ่มๆเนาะ
แล้วดูแบบ อ่า อ่า
ตัวสลันยูวงกระจ่าง
ครับอืมนะฮะอ่ะปกต่อมาครับพี่ต่ายเพ็ญพักศิริกุลนะครับ
อุ้ยอันนี้เขาอมตะสาว 2,000 ปีอย่างที่บอก
ปี 2528 เป็นอย่างไร ปีนี้ก็ไม่แตกต่าง
ก็ไม่ได้ว่าเปลี่ยนแปลง สักเท่าไหร่นะแต่ก่อนก็อย่างที่บอก
ครับ อืม
สมัยก่อนก็คือเนื้อนมไข่
ครับ
มีเนื้อนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่สมัยนี้ก็ตามแฟชั่นตามอะไรก็จะต้องสเลนอีกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่สมัยก่อนพี่ต่ายอ่ะโอ้โห
อืม ตามเทรนด์ อืม ครับ
เรียกว่าแบบ ไม่ว่าจะทำคือถ่ายแบบมุมไหนก็ดูสวยดูเซ็กซี่อ่ะ
ครับ อ่า นี่
แล้วเป็นคนที่ช่างกล้องเขาชอบถ่ายรูปมากเลยนะ
ครับ ภาพถ่ายปี 2528
ทันสมัยไหมล่ะ
ยังดูทันสมัยยังดูสวยอยู่เลย
ก็ยังดูได้เห็นไหมแล้วดูสิเสื้อผ้าหน้าผมก็โอเคอ่ะ
ฮะ ครับซึ่งพี่ต่ายเนี่ยในดิฉันเนี่ยมีอยู่2เซตด้วยกันก็คือเป็นชุดปกตินะฮะชุดลำลองปกติแล้วก็ชุดว่ายน้ำ
แล้วก็ชุดผิดปกติ
ชุดปกติปกติ
ไม่ผิดหรอกชุดว่ายน้ำก็เป็น
พี่ อ่า
เขาก็มี season ของเขาอย่างช่วงนั้นก็ต้องแข่งกันนะถ้าใกล้จะ
อ่า ฮะ
summer เนี่ยปกจะต้องเป็นใคร
อ่า อ๋อ
มาแข่งกันว่าชุดว่ายน้ำของใครอะไรอย่างเงี้ยนั่นคือ
อ๋อเนี่ยเขาถือ
และชุดว่ายน้ำเห็นไหมล่ะก็ดูสวยงามดู
อ่าใช่
เป็นว่ายน้ำจริงๆมีฉากมีอะไรอย่างเงี้ยจะต้องวาง concept ต้อง
ครับ อืม ครับ
มีเรื่องราวเห็นไหม
อืม
ดูการ pose ดูอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่ได้ดู สอบไปทางยั่วยวนอารมณ์ทางเพศมันคือแบบภาพแฟชั่น
ไม่มันก็เป็นธรรมชาติของนะแล้ว ดูแสงดูเงาดูอะไรต่ออะไรแล้วมันก็ชวนดูอ่ะ
อืม ครับ อืมใช่ นะฮะถือว่าฮือฮาไหมตอนถ่ายปกนี้สมัยก่อน
คือถ้าลักษณะนี้คือรับประกัน
อ๋อ
เรียกว่าพี่ต่ายนี่คือถ้าเกิดถ่ายรูปถ้าชุดว่ายน้ำนี่ก็คือแบบว่าไม่ผิดหวังรับประกัน
มาปกไหน อืม
ในภาพออกมาจะต้องสวยไง
ครับ
ชุดว่ายน้ำเขาจะต้องแบบเสริมให้ชุดว่ายน้ำดูดีอ่ะ
อื
ทำให้คนอยากอุ้ยตายแล้วใส่ซื้อชุดว่ายน้ำนี้ใส่ก็เดี๋ยวไปเที่ยวทะเลหรือว่าไปว่ายน้ำตามสระเนี่ย
ครับ
ชุดนี้ใส่แล้วจะดูสวยอย่างคุณต่ายเพ็ญพักอะไรอย่างเงี้ย
แล้วอย่างที่พี่เดชเคยพูดนะครับนางแบบชุดว่ายน้ำสมัยก่อนเนี่ยมันไม่มีการยัดซิลิโคนมันไม่มีการทำอะไร
มันดูเป็นธรรมชาติเท่าไหนก็เท่านั้นเพียงแต่ว่านางแบบที่เขาคัดมาเขาก็ต้องคัด
มัน อย่างที่สุดแล้วล่ะ
คุณภาพมาเหมือนกันไม่ใช่เอาเบอร์เชอะหรือว่าเอากระดานมา surfboard มาใส่ชุดว่ายน้ำที่ไหนล่ะใช่ไหมล่ะเขาก็ต้องดูแล้วล่ะแล้วการโพสท่า
ครับ ครับ ครับ
แล้วดูว่านางแบบคนนี้ใส่ชุดว่ายน้ำแล้วจะช่วยให้งานมันง่ายขึ้นไหมอะไรอย่างเงี้ย
นะฮะอ่ะปกต่อมาครับคุณพุ่มพวงดวงจันทร์ครับ
อันนี้เรียกว่าเป็นคนสร้างประวัติการเหมือนกันเพราะหนังสืออ่ะเราพูดง่ายๆพวกดารา
ครับ
นักร้องยิ่งเป็นลูกทุ่งเนี่ยอย่าว่าแต่ลูกทุ่งลูกกรุงเลยโดยเฉพาะลูกทุ่งเนี่ยสมัยก่อน
ครับ
ไม่มีหรอกลูกทุ่งจะมาอยู่ใน FM อ่ะ ลูกทุ่งจะ เล่นคอนเสิร์ตในโรงแรม5ดาว แกรนด์บอลลูมอะไรอย่างเงี้ยลูกทุ่งจะมาถ่ายปกนิตยสารระดับเนี้ย
ครับ
ถือว่าคุณพุ่มพวงเนี่ย
ครับ
ฉีกกฎทั้งหมด
แล้วก็ลง
แล้วถ่ายออกมาแล้วก็ขายดีด้วยเพราะจะทำให้ได้ลูกค้า
ครับ
เพิ่มไปอีกแล้วคุณพุ่มพวงเขาก็ไม่ทำให้ปกดิฉันดูด้อยค่านี่คือความสามารถพิเศษเลยอะที่จะทำให้ดูแล้วโอ้ยดูสิเขาสวยอะ
ครับ แล้วก็ดูท่าโพสท่าอะไรนี่ก็เหมือนนางแบบมืออาชีพเลยนะฮะ
โอ้โหเขาทำได้ทุกอย่างอะคุณพุ่มพวงเล่นละครเล่นหนังร้องเพลงแม้กระทั่งการเป็นนางแบบก็ไม่ได้พลาดเลย
ครับ ครับ นะฮะ
ก็สวย
ครับอันนี้ปี 2528 นะครับ
อือฮึ
แล้วก็อีกปกหนึ่งที่จะต้องพูดถึงกันก็คือปกนี้ครับ
เห็นไหม
ขอดูปกก่อนก็แล้วกันเดี๋ยวให้คุณผู้ชมทายว่าคนผู้ชายนะฮะที่เป็นภาพทางขวามืออยู่ข้างหน้าของผู้ชมเนี่ยคือใคร
เห็นด้านหน้าสุด
ผมลองทายดูแล้วไม่ได้ทายคือคิดในใจว่าอ๋อเป็นปกของคุณจอห์นนี่แอนโฟนี
ไม่ใช่บ้านนี้3คนตอนนั้นก็ถ่ายแข่งกันบางทีบางปกมี3คนเนี้ย
ครับ
แล้วฉันยังดูปกปุ๊บใครก็ได้คนนี้คนใดก็คนใดคนหนึ่งเป็นแฟนดิฉันเถอะเพราะว่ามีคุณพิญโยทองเจือคุณคุ้นไหม
<laughs> คน
คุณพีททองเจือ และคนนี้เป็นใครเป็นไม่ได้นอกจากคุณเผ่าทองทองเจืออาจารย์เผ่าทองนี่เอง
อาจารย์เผ่าทอง
เห็นไหมล่ะเขาเป็นนายแบบเก่า
ครับ
เรียกว่าสมัยก่อนนะ แฟชั่นไหนหรือว่านิตยสารไหนไม่มีคุณเผ่าทองลงปกในแสดงว่าไม่ทันสมัย
ครับ
เขาเป็นนายแบบที่แบบว่าตอนนั้นมีไม่กี่คนนะที่เป็นนายแบบที่เด่นๆน่ะอย่างพี่ตัว
ครับ ครับ
คุณเผ่าทอง
อ๋อนี่เขารุ่นเดียวกัน
คุณเอกลักษณ์โยลบินซึ่งเสียชีวิตไปแล้วเขาจะเป็นแบบเป็นประเภทนายแบบมาก่อนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ครับ ฮะ ก็เป็นถือว่าเป็นปกที่ฮือฮาในสมัยนั้นใช่ไหมครับปกนี้นะฮะก็ ตอนนี้นะฮะทางดิฉันเองเนี่ยก็ครบ 35 ปี แล้วก็เล่มนี้ก็ถือว่าเป็นเล่มล่าสุดนะฮะก็คือปกของดิฉันก่อนหน้านี้ก็จะเป็นปกของนิชคุณ
อือฮึ อืม
นะฮะซึ่งก็ ถือว่ายืนหยัดมาได้ยาวนานขนาด 35 ปีเนี่ยพี่เดชคิดว่าเคล็ดลับในการที่จะทำให้หนังสือมันอยู่ได้ยาวนาน
คุณภาพของเขาเอง แล้วก็ อย่างที่บอกหนังสือเล่มนี้ทำสำหรับคนทำงานเพราะฉะนั้นมันมีกำลังที่จะซื้อแล้วก็เรื่องราวเนี่ย
ครับ อ๋อ ครับ
ทันสมัย
อืม
แล้วก็อัปเดตอยู่เรื่อยๆเห็นเขาบอกว่าเดี๋ยวนี้กลายเป็นแบบมีไออะไรนะ iPhone iPad
ครับ
มีอะไรด้วยนะมีการโหลดมีการอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมคือพยายามทันกระแสโลกไปเรื่อยๆไม
อืมใช่ ใช่ ครับ อื
่
ม
ฝืน
ครับ
ไม่ฝืนแบบเป็นฉันจะเป็นของฉันอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ย
ครับก็ตอนนี้ก็คือเหมือนกับว่ามีถ้าเกิดว่าอย่างเงี้ยณเดชน์ยาย่าดังก็เอามาลงปกนะฮะตอนนี้โหลด iPad iPhone ก็เปิดดูดิฉันได้
ใช่เพราะฉะนั้นทุกอย่างเนี่ย
อืม ครับ
เขาพัฒนาไปเรื่อยๆแม้กระทั่ง
อืม
รูปแบบฟอนต์ตัวหนังสือดิฉันที่เราอัดผ่านๆมาอันนี้โอ๊ยมันเริ่มที่จะดูแบบ
ครับ ครับ อืม
เป็นยุคนู้นยุคนี้แล้วก็พัฒนาแต่ไม่ได้เปลี่ยนซะสิ้นเชิงไง
อ่า ครับแต่ว่า
ปรับเท่านั้นเองนี่ไงคือการอยู่รอดไม่ได้เปลี่ยนแต่ปรับ
ครับ อืม ครับ
ไม่ทำให้คนที่
อืม
เป็นแฟนเก่าหรือว่าเป็นสาวกของดิฉันรู้สึกผิดหวังหรือรู้สึกว่ามันไม่ใช่
อืม อืม
แต่พยายามที่จะทำพัฒนาให้มัน
ครับ
ในรูปแบบ
จริงๆมันก็เอามาปรับใช้กับชีวิตของเราได้นะเราก็คือเราเป็นตัวเรา
นั้นๆไปเรื่อยๆนี่ไงเราก็ดูจะ เราก็ถ้าเราอ่านหนังสือเนี่ยไอ้สิ่งที่ต่างๆนานาเนี่ยมันก็คือจะทำให้เราได้ปรับเราได้อ่านหนังสือความรู้หรือว่าข้อมูลต่างๆหรือสมองต่างๆถึงได้บอกว่าหนังสือที่มีดีหรือมีประโยชน์ไม่เฉพาะดิฉันหรอกหลายๆเล่มถ้าเรา
ครับ อืม ครับ อืมครับ
ตั้งใจอ่านหรือว่าขยันอ่านเพราะเดี๋ยวนี้เห็นไหมคนที่ โดนหลอกง่ายๆหรือว่าโดนมอมเมาได้ง่ายๆเพราะว่า
ครับ อืม
ไม่ค่อยหาหนังสือที่มีประโยชน์อ่านหรืออ่านน่ะน้อยมากเขาบอกว่าเฉลี่ยแล้วคนละไม่ถึง6 บรรทัดต่อปีเงี้ย
อืม อืม ครับ
น่าตกใจไหมล่ะ
อืมใช่
กี่ไม่รู้อะจำไม่ได้ว่ากี่บรรทัดต่อปีแต่แบบว่า
อืม
แต่ถ้าเกิดอ่านดิฉันเนี่ยมันมีกี่บรรทัดและเล่มหนึ่งหนาขนาดเนี้ยแล้วก็มีสารพัดเรื่อง
ครับ อืม อ่า
เนี่ยมันก็จะมีความรู้ต่างๆแบบว่า
มันก็ต้องรู้มั่งแหละอะไรที่ผ่านเข้ามาเนาะ
มีกระทั่งความสวยความงามมีท่องเที่ยวต่างประเทศบางทีเราไม่ได้ไปต่างประเทศไม่มีปัญญาไปเราอ่าน
ครับ อืม เราก็รู้
เหมือนกับเราไปนั่งไปรู้เลยว่า
อืม
ตรงมุมนี้มีอะไรมีอะไร
ครับ
6วิธีนั่งน้อยในทุกวันอะไรอย่างเงี้ยลองนี่สิ
อืมครับ
ขนมแคลอรี่ต่ำนิดๆหน่อยๆก็มีความรู้ไปหมดอ่ะแล้วก็โฆษณาเขาก็ทำรูปแบบสวย
ครับ อืม
แล้วก็เป็นโฆษณาดีๆ
ครับ
แล้วเนี่ยแม้กระทั่งนิสัยหมาหมาแก้ได้
อืม
อันนี้เขาว่าฉันเหรอ
ไม่ใช่ <laughs> เขาพูดถึงสัตว์เลี้ยงวิธีการฝึกสัตว์เลี้ยงว่าเอ๊ะ
อ๋อ เห็นว่าได้ไง
หมาก็มีพฤติกรรมอะไรแบบไหน
นิสัยหมาหมาแก้ได้อะไรอย่างเงี้ยสมมติว่าหมามันชอบฉี่ไม่เป็นที่เป็นทางหรือกัดรองเท้าอะไรอย่างเงี้ย
อ่า บางทีเรามีลูกมา เราเลี้ยงสัตว์ ใช่
เอ๊ะเราจะแบบนี่ไงไม่จำเป็นต้องไปซื้อหนังสือ
อืม ครับ
วิธีเลี้ยงหมา
อืม
อ่านในนี้ก็สามารถที่จะรู้แล้ว
ก็เจอละ ครับ
ฉบับหน้าก็อาจจะเป็นเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องอื่นแม้กระทั่งเรื่องต่างประเทศเรื่องในประเทศ
ครับอืม ครับ
เรื่องสังคมเรื่องอะไรต่ออะไร
ครับ
มีหมดในนี้เราก็สามารถที่จะ
อืม
รู้ได้
ครับนะฮะผ่านมา 35 ปีแล้วจากเล่มแรกจนถึงเล่มปัจจุบัน เดี๋ยวเราจะเทียบให้ดูนะฮะว่าดิฉันเปลี่ยนแปลงไปขนาดไหนอย่างไรนะฮะมาเลยนี่คือเล่มแรกและนี่คือเล่มปัจจุบันคือสไตล์นี้ยังคงเป็นดิฉันอยู่เดิม
เป็นดิฉันเหมือนเดิมเพียงแต่เห็นว่าตัวหนังสืออ่ะ
ครับ ครับ
นี่แล้วมีคนเลียนแบบเยอะนะสมัยตอนดิฉันดังแรกๆเลยนู่นน่ะ
นะฮะ ครับ
เจนก็เคยเห็นปกนะ เดียนอาหันกับผมอะไรพวกเนี้ยหมายว่าเนี่ยคำว่าดิฉันมันชัดเจนไงดิฉัน
อ๋อ ครับ
นี่ก็เป็นผู้หญิงที่แบบดูมี
มีหนังสือเดียนด้วยฮะ
อาหันยังมีเลย เดียนอาหันกับผม
ครับ
อะไรอย่างเงี้ย
นะฮะยังไงก็ตามนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณแฟนเพจเปิดกล่องนิตยสารเก่าสำหรับปกภาพของดิฉันทั้งหมดนี้ด้วยนะครับนี่คือย้อนวันกับเดย์ฟรีแมนในวันนี้นะครับขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกท่านสำหรับการติดตามนะครับหมดเวลาของเราสองคนแล้วลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ